นั่งมองเธอก็เพลอเคลิ้มไป รักแต่เธอจะนานสักเท่าไร ก็ยังตกหลุมรักเธอเรื่อยไป รักที่ดีต้องเป็นเช่นไร เมื่อเจอเธอก็เลยได้เข้าใจ ก็เลยไม่อยากเสียเธอไป กลัวไม่มีใครสักคนที่อยู่เคียงข้างสักที ฉันขอให้มันไม่จบเหมือนเดิมให้ครั้งนี้มันไม่จบเหมือนเคยให้ทุกทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาไม่มีน้ำตาจากนี้ ฉันขอให้มันไม่จบเหมือนเดิมให้รักนี้มันไม่เป็นเหมือนเคยให้ฉันไม่ต้องพูดคำว่าลามันทีแล้วมาอย่างนี้ ให้เธอไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิม ก็เสียงหน่อย ช่วยกันร้องนะครับ รักที่พบที่พบทั่วไป เหมือนฉากหนึ่งที่ฉันนั้นฝันไป แต่มันก็จบเหมือนเดิมทุกที รู้อยู่แล้วต้องเป็นเช่นไร ฉันก็ตอนจบที่ไม่เหลือใคร แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ ได้ไหม กลัวสุดท้ายความรักเราจะสลายเพราะฉันจำความเจ็บได้ดี กลัวไม่มีใครสักคนที่อยู่เคียงกันสักที ฉันขอให้มันไม่จบเหมือนเดิมให้ครั้งนี้มันไม่จบเหมือนเคยให้ทุกทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาไม่มีน้ำตาจากนี้ ฉันขอให้มันไม่จบเหมือนเดิมให้รักนี้มันไม่เป็นเหมือนเคยให้ฉันไม่ต้องพูดคำว่าลามันทีแล้วมาอย่างนี้ ให้เธอไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิม ฉันขอให้มันไม่จบเหมือนเดิมให้ครั้งนี้มันไม่จบเหมือนเคยให้ทุกทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาไม่มีน้ำตาจากนี้ ฉันขอให้มันไม่จบเหมือนเดิมให้รักที่มันไม่เป็นเหมือนเคยให้ฉันไม่ต้องพูดคำว่าลานาทีและมาอย่างนี้ให้เธอไม่เหมือนฉันเรื่องเดิม ให้เธอไม่เหมือนฉันเรื่องเดิม ให้เธอไม่เหมือนฉันเรื่อง เดิม เหลืออีกเพลงหนึ่งนะครับผมใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Fire boy, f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 ire boy อย่ามาเล่นกับไฟเรื่องราวจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ก็มาเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah yeah หน้าตาอาจจะดูแบบน่ารักแต่หัวใจฉันบางทีก็ใจร้ายชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหม ได้สิ I show it to you tonight Breaking and breaking like a fire คือไปลองมาเล่นและทำให้ใจฉันเพลอ หยุดเอาไว้เก็บเอาไว้มันจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้พร้อมกันครับ อย่ามาเล่นกับไฟเรื่องราวจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ก็มาเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah yeah อย่ามาเล่นกับไฟเรื่องราวจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ก็มาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy อย่ามาเล่น กันไปเรื่องราวที่ไม่ดีฉันก็จะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เรื่องเล่นกันใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah yeah Fire boy, fire boy, fire boy, fire boy, yeah yeah. มีพีพีแล้วต้องมีใครต่อ มีใครนะครับ เรียกเขาดังๆหน่อย เรียกเขาดังๆหน่อย เจอกับบิวกิ้นเลยครับ
หยิบกุญแจขึ้นมา เตรียมตัวออกเดินทาง ไปกับรถคันเดิมคันโปรดเดินขึ้นมาก่อนใคร บนจุดหมายแสนไกล ไม่เคยกลัวอะไร แต่สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ นั่นคือเธอคนนี้เปรียบเธอ ถึงมนต์วิเศษจะทำให้โลกของฉันหมุนไป จะเปลี่ยนให้ฉันได้เห็นภาพใหม่ที่ไม่มีใครได้เห็น การเดินทางครั้งนี้จะสวยงามขอเพียงเธอจับมือของฉันไปการเดินทางครั้งนี้จะสดใสแค่เพียงเธอเดินไปกับฉัน การเดินทางครั้งนี้จะงดงามขอเพียงเธอเดินไปกับฉัน จะไกลแค่ไหนก็ยังอันตรายจะมีแต่ข้างข้างกายจะไปเสมอ ใครร้องได้ช่วยผมนิดนึงนะครับ บนจุดหมายแสนไกล ไม่เคยกลัวอะไร ขอเป็นโลกนี้มีแค่เพียงเธอ อยู่เคียงข้างฉันไป เพราะเธอ เป็นมนต์วิเศษจะทำให้โลกของฉันหมุนไป จะเปลี่ยนให้ฉันได้เห็นภาพใหม่ที่ไม่มีใครได้เห็น การเดินทางครั้งนี้จะส วยงามขอเพียงเธอจับมือของฉันไปการเดินทางครั้งนี้จะสดใสแค่เพียงเธอเดินไปกับฉัน การเดินทางครั้งนี้จะงดงามขอเพียงเธอเดินไปกับฉัน จะไกลแค่ไหน ก็ยังไม่ไกล จะมีเธอข้างข้างกายจะไปเสมอ จะไกลแค่ไหนก็ยังไม่ไกล จะมีเธอข้างข้างกายจะไปเสมอ ขอบคุณครับ ช่วงเวลาจะมองฟ้า เพื่อฟ้ามีเป็นไปสักวัน และเธอเองก็แบบนี้ เธอเหมือนเป็นเรื่องใหม่ๆของฉัน เอ บี ซี สิ่งนั้นไปฉันก็ไม่อยากรู้เรื่องมันอะไรนั้นก็ไม่สนใจอยากรู้เรื่องราวต่อไปเป็นเช่นไร เธอเป็นอะไรที่เป็นอย่างนี้เรื่องอะไรที่เป็นที่ฉันอยากรู้พรุ่งนี้เราจะเป็นแบบไหน คือเหตุผลที่ฉันนับเวลา อยากให้ที่ต้องเวลาทุกวันคือได้เห็นวันพรุ่งนี้ด้วยกันรู้เธออยู่ตรงนั้น Baby เธอทำให้รักเราไม่มีเบื่อ ไม่เคยจะให้รักแต่มันก็เร็วจริงก็รักไปรักแต่มันก็เหมือนอยากรู้พรุ่งนี้เราจะเป็นแบบไหน คือเหตุผลที่ฉันนับเวลา อยากให้เธอต้องเวลาทุกวัน คือได้เห็นวันพรุ่งนี้ ด้วยกันรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น วันที่ฉันนับเวลา อยากให้ถึงตอนเวลาทุกวัน เมื่อได้เห็นวันพรุ่งนี้ด้วยกันรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น To you, every day is you. My magic is you.
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณบิวกิ้นหน่อยครับ และต้อนรับคุณพีพีด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีใช่ไหมครับผมจริงๆพี่ว่าทางไอคอนสยามเนี่ยจริงๆทุกคนมาก็จะเห็นเสน่ห์ของมันอยู่แล้วนะครับผมว่าจริงๆแล้วมีหลากหลายโซนมากๆแล้วก็ทุกๆครั้งที่มาเนี่ยจะได้แบบคือเราเดินไม่ครบแน่นอนจริงๆแบบเหมือนเรามาแล้วแบบ จะแซวอะไร
ไม่ไม่ <laughs> ก็เดินมาให้ครบสิเราเดินไม่ครบใช่ไหม
มันใหญ่ไงมันมีแบบหลายโซนมากให้
อ่า
explore ครับผม
ก็มาตั้งหลายรอบยังไม่ครบอีกเหรอ ใช่ไหมฮะ
บางรอบก็มาแค่ช้อปปิ้งไง เออ อ่ะของเธอ
ฮะ
อ่ะตอบให้ดีนะ
<laughs> ชอบครับชอบมาเดินไอคอนสยามครับผมรู้สึกว่ามันมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาแล้วก็ความประทับใจจริงๆผมว่าความรู้สึกของการมาไอคอนสยามทุกครั้งเรารู้สึกว่าที่นี่เป็นเหมือนไอคอนของของเมืองสยามจริงๆของกรุงเทพจริงอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็น destination ของของการมาทำหลายๆอย่างของคนหลายๆแบบทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอะไรเงี้ยรู้สึก happy แล้วก็มีความสุขทุกครั้งครับ
ครับผมอยากให้สองท่านทิ้งท้ายนะฮะอวยพรให้กับไอคอนสยามนะครับ
ครับผมก็ขอให้ไอคอนสยามนะครับผมก้าวเข้าสู่ปีที่หกปีที่เจ็ดปีที่แปดปีที่เก้าปีที่สิบอย่างสวยงามนะครับผมแล้วก็ขอให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอีกแล้วก็เป็น destination ของคนไทยไปอีกนานๆครับ
ครับผมยังไงก็ขออวยพรให้อวยพรขอโทษครับอวยพรนะครับให้ไอคอนสยามนะครับผมก้าวสู่ปีที่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า
ครับ
และเป็น destination ที่น่าประทับใจยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแบบนี้ต่อไปครับ
ครับ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรครับผมขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับบิวกิ้นพีพี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ